สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ พระเนื้อว่านยานะครับของหลวงปู่เปียกนะครับวัดนาสร้างจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นยุคต้นของท่านนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับ นี่เป็นเนื้อว่านยาผสมปูนนะครับแต่องค์นี้จะออกสีเทานะครับ จะแก่เนื้อแก่เป็นแก่ว่านนะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆเป็นลายเส้น เป็นพระพุทธนะครับ อยู่ในซุ้มนะครับ นี่ก็มีลักษณะคล้ายๆเป็นตุ๊กตานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับผม องค์พระจะหนานะครับ จะหนาใหญ่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เปียกยุคแรกนะครับผม พิมพ์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เรามาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ มีลายเส้นของพระพุทธนะครับในรูปแบบของเป็นลายเส้นนะครับ จะเป็นลายเส้นที่คมชัดนะครับ นี่คือเศียรพระนะครับนี่คือลำตัวพระนะครับ ลักษณะเป็นเส้นง่ายๆนะครับเขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับ นี่ในเนื้อก็จะเห็นเป็นออกสีเทานะครับจะเห็นนี่ เม็ดว่านนะครับ และเม็ดแร่สีดำเม็ดแร่สีแดงนะครับ แล้วก็ว่านยานะครับ มีก้านว่านนะครับเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ นี่นะครับผม ส่วนตัวซุ้มนะครับก็จะใหญ่แล้วก็มีความคมชัดนะครับ นี่องค์นี้จะเห็นเนื้อว่าน เม็ดแร่สีดำอยู่เห็นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ นี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ เม็ดแร่ดำนะครับเป็นแร่ที่ว่านำจาก ประเทศพม่านะครับเท่าที่ผมได้ศึกษานะครับ ก็มาตะไบ ให้เป็นผงละเอียดแล้วก็ นำมาผสมในเนื้อพระนะครับปู่เปียกท่านได้ธุดงค์ไปฝั่งชายแดนพม่านะครับ ตรงหน้านะด้านหน้านะครับเป็นรายละเอียด ของด้านหน้านะครับ นี่เป็นตุ๊กตานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเห็นมวลสารที่ชัดกว่านะครับ นี่นะครับก้านว่านนะครับแร่ดำนะครับ เม็ดแร่แดงนะครับ นี่ชัดเจนมากเลยครับตรงนี้พิเศษนะครับเม็ด แร่สีดำนี่จะเยอะเลยนะครับ นี่ แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เปียกนะครับนี่เม็ดแร่ดำเห็นอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเม็ดแร่ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับผม นี่ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็เห็นเช่นกันนะครับเป็นเม็ดแร่ดำอยู่ใน เนื้อพระนะครับ จะมีอยู่ทั่วไปนะครับนี่ อยู่ในส่วนผสมนะครับ ตรงนี้จะเห็นเยอะมากเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ชัดนะครับ นี่เม็ดแร่ดำเยอะแล้วครับตรงนี้เป็นกลุ่ม ก็เป็นที่รับประกันนะครับแท้ทันหลวงปู่เปียกนะครับชัดเจนนะครับเป็นพระพิมพ์โบราณแบบนี้นะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับสร้างน้อยหายากนะครับส่วนเรื่องราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับชั่วโมงนี้ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ เห็นไหมครับท้ายคลิปจะมีช่องทางการติดตามนะครับสามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ แล้วพบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ